อืม สุดยอด แบบนี้สิบ่ คำใหญ่ตาสดๆไปโหลดจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม ตีนไก่ตาม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ๋าวันนี้สาวเดือนได้อะไร ผักคือเต็มถาดอาญะ <laughs> สาวเดือนได้อันข้าวปุ้นด้วยพี่น้องน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาพุ่นให้เป็นจับเป็นเจิบดีแต่ได้คอยนั่นนะเออพุ่น ฟีลลิ่งแบบกินอยู่บ้านเราไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเออเป็นข้าวปุ้นอัน ข้าวปุ้นอันแห้งไหมจ้ะจากเวียดนามพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ข่อยก็เอาอัน ไปเฮ็ดเป็นจับป้าดสีจับใหญ่ๆ <laughs> สิกินเหลืออีกบ่ข่อยได้เฮ็ดน้ำยาอันนี้แม่จ้าอันปลากระป๋องตีนไก่เนาะ จ้ะจ้ะจ้ะ คิดอยากอีกแล้วข่อยนั่นน่ะ เออนะ แต่แซ่บบ่ ตีนไก่อันนี้แทะกระดูกเรียบร้อยกินง่าย กินง่ายสบายคอพุ่นน่ะใส่อัน อันปลากระป๋องด้วย เอาใส่ผักชีหอมๆ อืม <laughs> มันแต่แซ่บบ่พี่น้องสีสันนะ อืมผักชีใส่จักหน่อยค่ะมัก มาบัดพี่น้องก็ได้สอนมาแล้ว <laughs> เฮ้ยสวัสดีได้กินข่อย <laughs> คือเก่าค่ะพี่น้อง ของมันขาว <laughs> ข้าวปุ้นขาวเด้อจ้ะพี่น้องเออมันว้าวุ่นอยากแก่อยากจวด <laughs> มีหยังหลายดอกจ้ะมาจวดนำข่อย อืม อืม กลืนบ่ลงบาดคอ <laughs> ขออภัยด้วยจ้ะมาปาดผักข่อยอันเนี้ยผักซี งอกถั่วงอกแตงถั่ว แตงถั่ว ถั่วโรยจักหน่อย อ่ากะหล่ำฝอยแล้วก็นี่ค่ะแนวแซ่บสะระแหน่แซ่บเข้ากัน มาบัดพี่น้องอุ้ย หอมแดง คือเก่าค่ะต้นอ่อนเอ่อ ต้นอ่อนที่หอมอืม มาบัดที่นี่จวดหลด จวดจัดจวดจัดยกขนมเส้นน้ำข่อย ขออนุญาตถ่ายรูปอีกหน่อยสิ บ่แล้วง่ายข่อยนั่นเออ คึมอือคืออยู่พี่น้อง เป็นจับ มาบัดขออนุญาตใช้มือคือเก่าค่ะ น้ำแซ่บนะ อืม โอ้ย โอ้ย แซ่บแต่หันอีพ่ออีแม่ก่อนมาดู อืม แซ่บ อืม นี่แหละดิเนาะ เส้นของกัมพูชาเนี่ยเหนียวนุ่ม อร่อยกว่าเส้นเวียดนามอีก เพราะว่าเส้นเวียดนามจะแบบ นี่เลย คนไทยเมืองนอกหาซื้อรถจ้ะ เส้นกัมพูชามันไทยมากเลย อืม หอม อืมผักชี แกมข้าวปุ้น ต้นอ่อน หอมปลอมนี่หอม เห็นเม็ดมั้จ้ะ <laughs> หอมจัด อือหือ หอม เพื่อนมักกิน จะรู้ ความหอม อร่อยมาก แซ่บ มันคำเบาหรอคะ อันนี้เป็นผัก ข้าวตอง รอบสุดท้าย <laughs> หมดแล้ว อืม สุดยอด แบบนี้สิบ่าว คำใหญ่ตาสวดๆไปโหลดจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตีนไก่ตาม อืม ปลากระป๋องตาม อืม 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 แซ่บ ฟ้าวกินมันหยัง แซ่บอืมบ่ทันใจ อืมอืม ต้นหอมไทยรอบสุดท้ายแล้ว ก็จะ อืม ไม่ต้องห่วงค่ะจ้ะพี่น้องอืม บ่ติดคอค่ะอืม จัดระบบดีอยู่ ติดคอค่อยว่ากันอีกทีนึงอืมเอาความแซ่บไว้ก่อนอืม อืม อันนี้แทะแล้วนะคะตีนไก่ แทะแล้วเวลาเราจะทำ ก็ต้องเอาไปต้มโดนแล้ว ก้อนน้ำยาเฮาสิสุกเฮาค่อยเอาใส่ ไปปรุงเลยค่ะ มันสิหดค่ะ อืม ผักหลายแซ่บ เนาะ ถูกใจค่ะค่ะ ผักเยอะๆนี่ถูกใจ ข่อยนิสัยเดียวกันกับพ่อข่อยเลยค่ะ กินข้าวต้องมีผักในผ้าเขา อืม แล้วมันไม่ผักมันข้าวบ่แซ่บอืม พ่อก็ ต้องบอกลูกไปหาเก็บผักบอกเมียไปหาเก็บผัก <laughs> เดี๋ยวนี้ ยำบ่ได้แล้วแขวบ่มี แล้วก็บ่กินแล้วค่ะ เพราะว่าเรากินหลายแล้ว <laughs> อืมก็จังว่าจ้ะอืม ตอนเป็นแขว กินเข้าไปอืมดีจ้ะอืม ตอนนี้ข้าวยำกินไปแล้ว เฒ่ามาคือพ่อก็กินบ่ได้ยำบ่ได้ อยากกินผักก็กินบ่ได้ <laughs> ยำบ่ได้ แบบ ก็น้ำลงอีกนิดนึง อยากสด เนี่ยปากข้างหลัง คิดฮอดคิดฮอดแม่เลยจ้ะเฮ็ดน้ำยาแกชอบกินมากเลยแม่ข้อย แกชอบกินข้าวปุ้น หมดไปแล้ว ต้องจับ <laughs> เน้นผัก ใส่ผักชีหอมๆใส่น้ำยาไหมจ๊ะแซ่บ ทำหนึ่งแล้ว กินให้หมดค่ะ ไปคนย่างนะ เอาละพี่น้องจ๋าปาด แซ่บคักแซ่บเนี่ยเออ เหลือบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องบดถาดค่ะผักผึก นั่งกินนั่งเพลินได้จัดจะกินผักหลายๆเพลินอร่อยดี <laughs> แซ่บ คนกินผักสิรู้ค่ะพี่น้องเออคนมักกินผักนั่นผักนี่สิรู้ค่ะผักมันอร่อยจ้ะพี่น้องกาแซ่บมีประโยชน์ กินเข้าไปเลยจ้ะพี่น้องยามเฮามีแขวดีๆหยำอืม เฒ่ามาคือพอข่อยบ่มีแขวหยำเรากินบ่ได้ <laughs> ดีเรากินก่อนหน้านี้หลายแล้ว <laughs> เอาละพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้าสาวเดือนขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนได้จ้ะเด้อพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขสุขคนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ